เมื่อวานนี้นะครับก็รายงานข่าวพี่หนิงปณิตาเผยภาพดีเจมะตูมเนี่ยไปปฏิบัติธรรมนะฮะหลังจากที่เจอมรสุมชีวิตติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จากการจัดปาร์ตี้วันเกิดครับล่าสุดนะครับทางของเสถียรธรรมสถานได้เผยคลิปจากการปฏิบัติธรรมของดีเจมะตูม โดยเจ้าตัวนะครับเล่าว่าตอนที่ยังอยู่โรงพยาบาลเนี่ยพี่หนิงก็ได้บอกให้ลองสวดมนต์ภาวนาบนเตียงพร้อมทำใจให้สงบซึ่งถือเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยครับที่ได้สวดมนต์ภาวนาพยายามพูดกับตัวเองให้ผ่านจุดนั้นมาให้ได้ หลังหายดีแล้วจะพามาปฏิบัติธรรมกับแม่ชีศันสนีย์ครับ
โดยครั้งนี้นะคะพี่มะตูมนั้นไม่ได้แจ้งใครแม้เพื่อนสนิทค่ะจนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะเป็นวันสุดท้ายของการปฏิบัติธรรมพี่หนิงปณิตาจึงชวนให้ตนขึ้นมาพูดคุยสนทนาธรรมกับท่านแม่ชีศันสนีย์เพื่อเป็นการบอกเล่าประสบการณ์การปฏิบัติธรรมและวิธีการทำให้ตนเองนั้นดีขึ้นจากความทุกข์ตอนนี้ได้รู้แล้วว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่โทษใครเป็นเพราะว่าเรานั้นไม่มีปัญญาที่อยากขอโทษก็คือประชาชนซึ่งขอโทษไปแล้วแต่คนที่ยังไม่ได้ขอโทษเลยก็คือคุณแม่ค่ะจนถึงวินาทีที่ไม่สามารถกลั้นน้ำตาไว้ได้นะคะเมื่อคุณยายแม่ชีเนี่ยถามว่าอยากขอโทษใครไหมพี่มะตูมนะคะจึงได้ลงไปกราบแม่และกล่าวขอโทษที่ทำให้แม่นั้นมีความทุกข์ค่ะ
คือไม่ได้คิดว่า เอ่อเขาตั้งใจหรือว่าอะไรคือมันเป็นเหตุการณ์ที่เรา คือเราก็อยู่ด้วยกันเราก็ไปด้วยกัน
เมื่อวานเป็นครั้งแรกที่ตุมขอ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่เคยขอที่ไหนมาก่อนเพราะปกติเวลาตุมไปเข้าวัดทำบุญตุมจะขอให้ตุมรวย ขอให้ตุมมีเงินขอให้ตุมมีงานเยอะๆขอให้ตุมเป็นที่รักอย่างเงี้ยครับแต่เมื่อวานตุมขอให้ตุมมีสติปัญญาเวลาเกิดปัญหาครับ ตุมขอแค่นี้เลยขอแค่มีสติ
ด้านของคุณหนิงปณิตานะครับก็เผยว่าเคยชวนมะตูมแล้วก็เพื่อนๆในแก๊งมาตลอดใครสนใจครับเอ่ออยากมาก็ให้มาเป็นดีเจจิตอาสาแล้วช่วงนี้มะตูมก็ว่างเราก็เลยชวนมาพอถึงวันเขาก็โทรมาหาเราเองว่าจะไปตอนแรกเราชวนเขาแค่ไปเป็นดีเจจิตอาสาแต่มะตูมเนี่ยบอกว่าอยากจะไปปฏิบัติธรรมเพราะเขาคิดว่าถ้าเกิดจะเป็นจิตอาสาเป็นกระบอกเสียงช่วยคนอื่นเขาก็เลยอยากไปปฏิบัติธรรมตรงนี้เพื่อให้จิตใจสงบแล้วก็รู้จริงเพื่อมาพูดต่อได้และเขาเป็นคนไปหาซื้อของเองทุกอย่างที่จะใช้ในช่วงปฏิบัติธรรมไม่ได้ปรึกษาใครเลยครับ
โดยเขานะคะไปศึกษาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเองทั้งหมดค่ะซึ่งซึ่งพี่มะตูมนะคะเข้าปฏิบัติธรรมตั้งแต่วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคมและเรานั้นได้ไปเจอกับเขาวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมคนในเสถียรธรรมสถานนะคะก็มีคนเข้ามาให้กำลังใจพี่มะตูมบางคนก็เข้ามาขอโทษที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยคอมเมนต์ด่ามะตูมเองได้เห็นข้อความดังกล่าวนะคะพี่หนิงเนี่ยก็แอบเห็นนะว่าพี่มะตูมนั้นมีน้ำตาซึมเหมือนกันส่วนสภาพจิตใจของมะตูมตอนนี้นะคะเราก็เห็นว่าเขานั้นมีสีหน้าที่สดใสขึ้นและดูมีรอยยิ้มมากขึ้นค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ